เล่นเป็นวรรคก่อนครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แล้วค่อยเอาไปรวมครับ แล้วก็วรรคต่อไปนะครับ เส้นสามนะครับ วรรคต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับ อ่า G sharp เข้ามานะครับ เห็นไหม